ท้องอีกแล้วค่ะทุกคน นี่คือท้องสามที่ขนาดท้องเท่ากับประมาณสี่เดือนได้นะคะ อันนี้ประมาณห้า week เองนะคะทุกคน เหมือนเดิมฉันกลับมารีวิว booster กับอีฟออยอีกแล้วนะคะ ครีมป้องกันผิวแตกลาย หรือว่าใครที่มีปัญหารอยแตกลายหรือว่ารอยแผลเป็น ก็ทำให้จางลงนะคะนี่ หลอดนั้นหลอดใหม่ อันนี้มันหมดแล้ว ใช้มาตลอดใช้ตั้งแต่ท้องแรกยันท้องสองนะคะ นี่สองท้องแล้วนะ นี่คือท้องที่สามเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท้องที่สามมันจะแตกลายไหม ส่วน booster ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของ whitening ที่มันช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสทั้งตัวนะคะ นี่ทาไปเลยทั้งตัวแบบนี้ จะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสทั้งตัวเพราะว่ามันเป็น booster นะคะ ใครที่มีปัญหารักแร้ดำง่ามขาง่ามก้นดำนะคะ หรือว่าแบบตรงไหนที่มันด่างดำอยากที่จะเน้นให้มันขาวอะไรเงี้ยก็ทาไปเลยนะคะ มันก็จะช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนี่สองตัวนี้เหมือนเดิมป้องกันผิวแตกลายลดรอยแตกลายรอยแผลเป็น ส่วนตัวนี้ในในเรื่องของ whitening นะคะทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ไวกว่าตัวโลชั่นบำรุงผิวทั่วไป ใช้คู่กันแบบนี้ผิวจะได้ไม่แตกลายแถมเนียนใสทั้งตัวนะคะ เหมือนจ๋าท้องหนึ่งท้องสองและนี่ท้องสามนะจ้าพา baby มาสวัสดีพี่ๆค่ะ ใครสนใจก็กดได้ที่ตะกร้าตัวแทนอีทั่วโลกได้เลยนะคะ ไปแล้วกลับมารีวิวตัวเดิมแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย